ค่าบริการก็จะมีการบวกค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยเสมอ ซึ่งทำให้เราต้องเสียเงินส่วนนั้นไปโดยสูญเปล่า แล้วคุณเคยคิดที่จะหาช่องทางในการซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการต่างๆ ให้มันง่ายขึ้นบ้างไหม โดยการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของคุณให้เป็นกระเป๋าเงิน ซึ่งทำได้ง่ายๆ เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของคุณเข้ากับระบบ iTS ก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน ที ทู อาร์ Shop and Pay ได้ทันที เพียงแค่นี้โทรศัพท์มือถือของคุณก็จะกลายเป็นกระเป๋าเงินให้คุณได้ในทันที และคุณก็จะสามารถจ่ายค่าสินค้าและบริการต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวเพื่อซื้อสินค้า และจ่ายค่าบริการให้มันยุ่งยากอีกต่อไป ส่วนค่าธรรมเนียมที่เคยเสียไปฟรีๆ รวมถึงส่วนลดของสินค้าต่างๆ ก็จะถูกจ่ายเป็นเงิน refund คืนให้คุณทุกครั้งที่มีการใช้จ่าย ผ่านทางแอปพลิเคชัน ที ทู อาร์ Shop and Pay และแอปพลิเคชันนี้จะสามารถสร้างรายได้กลับเข้า iBox ของคุณได้อย่างมากมายมหาศาล จากการจับจ่ายใช้สอยของเพื่อนคุณเอง